บัดนี้ข้าจักได้สมมุติให้ครูบาจารย์ญาทานใหญ่ เป็นพระเวสสันตราชเจ้าสิเนาค้างอยู่กลางไพร เพื่อสิได้ฮับต้อนฮ้อนหำคำเซิญ คราวเมื่อปวงเสนาสิป่าวเตือนเมือบ้าน กับทั้งกุมารเจ้าปิตาตนพอ ผุสดีหน่อเหง้าประชาเชื้อผู้สุคน เขาวงกว้างปวงคนแน่นอัง นั่งประนมแนบนิ้วนิมนต์เจ้าให้ต่าวเมือ สมมุติตัวของข้าเป็นอำมาตย์เสนาสิพาเตือนเซิญกล่าว พวกหมู่ซาวพี่น้องทุกหมู่ประชาชน เป็นเสนานำกันสิแห่เมือสู่เมืองบ้าน ว่าจั่งใดเมื่อนี้ยามดีใกล้สิค่ำ คำเซิญมีดังนี้ให้ฟังถ้อนหมู่ขะโยม บัดนี้ฝูงคนข้าพรรณนานำกล น้อยใหญ่ไหลหลั่งเข้าไพรกว้างหลวงแดน เถิงเขตแคว้น วิมานแม่นวงกวน จื่อปำพันโตเขาเถื่อนไพรไกลลำ มีเขาห้อมเป็นถ้ำซ้ำงำเงื่อนแง่ ตามแค่วงเว้นล้อมเขากว้าง แม่นผู้วันถูกมีนายหัน หลายอันนับบ่ควาย ควายเถื่อนฝูงแห่นช้างกระทิงเก่ง มังมือ โตเอ้ย โตเอ้ย กาเว้าฮ้อง เขาทองทั้งกี่กลาง ลิงบางแลงหอกจรทางพร้อมหมู่เอ็น กลางเวียน ในคราวนั้น อนันตังตื้อติว ลิงแลเห็นกวางพร้อม มีลินลิงไก่ ลิงตายโวย ตามเต้น เห็นคน เศร้าคำเคยมาเฝ้า องค์เจ้า เจ้า องค์ลำแม่นแก่นธรรม เอ้ยบานเน บัวลมเจ้าพูนสนีพร้อมพำไพ ไหลลัง ทนสร้างมาทั้งขาหมูสนม ทมทม ทม ทม พากันเต้นดงดอนดาวดัง น้อยนุ่มล้านหากเจ้า สิไหลเข้าสู่ไพ คราวนั้นหกกษัตริย์ไทยเห็นกันกลางเทศสมเพชคิดหงโหโอยข้าวนี่แต่ก่อนหลัง จิตตังปันเป็นบ้าเวทนานำลูกพ่อแม่เห็นลูกเท้าใจตั้งแล่นต่ำ คำใดบ่ทันเว้าเห็นกันโดดลมก่อน โอ้ยเวสสันดรเห็นแม่เจ้าโดดใจตั้งแล่นต่ำ คำใดบ่ทันเว้าเห็นกันโดดลมเท้า หกกษัตริย์นอเท้า โดดเส ลม บ่เบิ่งกัน โอ้ย โอ้ยละนาม เฮานั้นฝูงคนข้าเสนาพวกไม้น้อยใหญ่ วิ่งแล่นเข้าเอาอุ้มเป่าจม ทุ่มทม พากันให้ เหลือใจ กัน สว่านสาสาดเขาเป่าน้ำไหลเลื่อยหลังลิ้นอินตา ใจต้องหู สู้สู้ พระองค์ซอย แล้วจึงคืนขึ้นได้น้ำตา ย้อ ย ไห้ใส่กัน น้ำตาย้อย ไห้ใส่กัน โอ้ย ละนา ความกะสันโดยดาดินหายวินจากเงาวำ โอ้ย จึงคอยอดคอยเว้าดีหายตั้งแต่หลัง เป็นจังใดเดท้าวบุญขวงพระเจ้า ลูกสุขทุกข์มาอยู่นี่ดีบ้างแน่บ่ น้ำนอเครือเขาขวางคันของแข้งขาลือ ฝูงพละหมากไม้ หัวมันยังคอยอยู่ ยังคอยหางาแทบพอสันบ่แต่ละวัน อันหนึ่งฝูงหมู่ยุงและเหี้ยน มันบ่บิน มาตอมไทย บ่ค่ำคืน บัดนี้ โองคนข้าประชากรขายาน อำมาตย์จงลุงท้าวสาวแสหมู่สนม ตมตอมพากันไห้ ทางเมืองบ่มีซื่น ของอื่นฝูงช้างม้าน้ำตาย้อย น้ำตาย้อย แม่นหลั่งไหล แนวใดเป็นหมดเกลี้ยง เมืองหลวงบ่คือเก่า แซวแซวฝูงหมู่หล้าละน้อยก็แอวหลัง เจ็บหลังทั้งเจ็บท้อง แขนขาก็ลาลอย หวัดไอขี้มูกย้อย หนาวไข้เจ้าป่วยปี เต็มที่ทางเมืองบ้าน ฝนบ่ลงคือเก่า โอ้ย ดำแล้วผัดเกิดบัว บ่จักบงและเพียเป็นหน้านายไพ เทื่อนี้ฝูงผู้ข้าขอทูลไถ่ คืนเมือตุ้มไพ ลางเทื่อไพขาดค่อนเข็นหายสิพายหนี เต็มที่ฝูงคนข้านาสวนบ่ได้สวน สมควรพระแผ่นพื้นสิคืนเข้า แม่นนางเมือง สิคืนเข้า แม่นนางเมือง ญทอน ขอเชิญโย บุญเฮืองเจ้าสงสารคณะญาติเฮาถอน สังสิปาขาดคอน สังสิจรบาดไทย ขอให้พายโพดเลี้ยง ขอให้เปื้องนิ้วชี้ ขอให้จี้นิ้วก้อย เอามือต้องเข้าต้อยขัน โอ้ยน้อง โอ้ย เสนาได้ยอขันขึ้นใส่ ครั้งที่หนึ่งยังบ่แล้ว พระองค์เจ้าซ้ำอวยหนี บอกว่าเสนานี่ติ ปากบ่แม่นกับกอกมาหยอกเล่น เห็นพื้นตั้งแต่หลัง หากบ่ฟังพอดี เบือนหนีไปทางอื่น ความเก่าเคียดบ่แล้ว แต่ท่านสร้าง แม่นมิ่งเมือง โอ้ย เคืองใจแต่หลังคุณ บ่หมุนมางวกหน้าใส่ ขอให้สาวพี่น้องซอยเว้าประนมนิ้ว เข้าซอยกัน เข้าซอยกัน ทอน อันว่าคำหลังพุ้นสิขอยอมตามโทษ โพดก็ได้โพดแล้ว โอ้ยแนวข้าส่องบ่เห็น ข้าได้ทำเวรพระองค์เจ้าหนีมาสน สมซ่อนป่าไร่อีหลีแล้ว อีหลีแล้ว แนวใดหากแม่นความของพระองค์เจ้าสู่ประการ ขุนสารทำผิดแล้วสิขออ่อนยอมสุดกระหม่อม ยอมให้พระบาทเจ้าตีข้าเจ้าสั่งสอน เชิญ เชิญเยอะ เชิญเยอะ ญ เชิญพระใบขันถอนประสากร ถ้าคอยพอถ้าอยู่ล้อมล้อตาเปียกจืนทั้งกลมหน้ามาเชิญแก่นไทย เชิญพระไม้ขันถอนประสากร สิได้ ซื่อ อย่าได้ทำทุงข้ามปัญญาน้อยส่องบ่เถิงคันเรื่องไปเบื้องบาน ลันเด่นสิให้แอว แนวใดแห่งสิต้มโฮมเข้าเมืองกวางบุญไว้ เสินเดือ เสินพามบายขัน ขาเสนาผู้น้อม เหนียวตาเดียวก็บ่เตืองหูน้อยก็บ่ฟัง สั่งเทโนสั่งขาเสนาสนมแนม แม่นแต่พระอยากดีดงกวางบ่ห่วงไผ ยังว่าใจบุญนี่ป่านี้โผดพวกไผ โอ้ยผิดบ่อนใด ไผเพี้ยนก็บ่ฮู้ไผเว้าก็บ่เห็น คอยเป็นผู้กวงเงางามการกองพระองค์มองลำเยี่ยมให้เขาได้ แม่นเพิ่งบุญ สองทีแล้วสามทีซ้ำเติมความใด ยังบ่ลืมดียัง บ่ลืมดีดีบ่มีเตืองตาวคืน ข้าน้อยขอกราบพื้นน้อมเหนียวบ่พอใจฉันได้ดี บัดนี้สิได้ไก่องค์เฮาใจบุญบ่เตืองต่อ เฮ็ดจังได้จังสิพอย่อ จังได้จังสิขึ้นบุญน้อยจังหมู่เฮา อันว่าทั้งเมืองเศร้าต้มตอมต้องโศกโรคภัยเจ็บป่วยไข้เข็นให้สิยำเย ขอบารมีกันไทย เนื้อทอง นะ เสิน เสินขอสัญญู ส่วนเจ้า ให้ลิงลำหายเครียดสะท้อน ราษฎรขอเพิ่งเจ้าบุญกว้างแต่ผู้เดียว เชิญพระสำงังเยี่ยม หนุน ปวงภัยเป็นจังใด ก็จึงให้บุญกว้าง หำฮ้อน ข้าน้อยขอวอนไหว้หลายทีแต่ก้มกราบ ขออ่อนโยนเหมือนสู่เรื่องหอยห้องพื้นบาทพระองค์ แล้วแต่ ทรงธรรมเจ้า สิตวยตามต้านแต่ง โอ้ย ทุกแห่งห้องบาทพื้นหนุนเท้า ฝุ่นละออง พระบาทต้องประสงค์สั่งแนวใด ฝูงข้าเป็นไทยขุนสิแต่งนำจนสิ้น ยอมกินดินกินหญ้า ขอสุมาขมาโทษ โทษภัยฝูงทุกข์ให้สิไหลล้างเจ้าห่างเหินนะ เชิญโยม เชิญโย เชิญโย เชิญพระนี้ขึ้นเมือห้องเสาทองบ่อนเคยพำ เสาคำเคยอยู่ยัง โอ้ยวังกว้างควงสนาม เชิญพระนี้ขึ้นเมือสมซ้อน บังออนสนมนาถ เชิญมหาราชเจ้าให้เมือตุ้มไพรเมือง อย่าได้เคืองแค้นถอน ตอนหลังครั้งแต่ก่อน สุน พานี้ขึ้นเมือเป็นปิ่นปักเกตเก่า โอ้ยเมืองกว้างให้ซุ่มเย็น อันว่าเข็ญภัยขอน อันว่าเข็ญภัยขอน หวัดไอไข้ป่วย พลางทรงสดน้ำพระมนต์แก้วเป่าไพร เชิญพระไม้คันธร แสงทอง จวนสิค่ำมาแล้ว จันโทจวนสิขึ้นลาน้อย แม่นแอ่วอยากเมือ ขอให้เหนือหัวข้ามาเมือดอมพวกไพร่ ฝูงไทยถือขันรอเฝ้าจนขาล้าอ่อนล้า มาเมือเป็นโพกว้าง กลางเมืองให้สนฮ่ม ฝูงสนมรอนั่งไห้น้ำตาย้อย ผู้สู่คน ผู้สู่คน เด้อ เอาเด้อไทเฮาเจ้าทั้งหลายเอ๋ย ให้เจ้าพร้อมใจกันเด้อ คันพระเยอยืดนิ้ว คันพระเยอยืดนิ้ว เอามือซี้ใส่ขัน เฮาจงพากันไห้ใส่อยู่ 3 บาท กองระนาดทั้งปี่ฮ้อ ให้ตีคืนตามันเลย พ่อแม่เอ๋ย นั่นนา ไชโย ไชโย ไชโย